สวัสดีครับวันนี้โอป้ามาชวนคุณออมเงินเช่นเดิมครับวันนี้เราจะมาสอนการออมเงินแบบ six jar ครับและกระปุกต่อมาก็คือกระปุกในเรื่องของการลงทุนในเรื่องการศึกษาการลงทุนกับตัวเอง คุณรู้ไหมครับว่าแจ็คหมาเคยพูดไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งครับว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนที่รวยนะครับเราจะต้องหั่นเงินออกมาอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อมาลงทุนให้กับตัวเอง เช่น ซื้อคอร์สออนไลน์เข้าสัมมนาซื้อหนังสือบ้างซื้อ audio บ้าง คุณจะต้องมีการพัฒนาตัวเองในทุกๆเดือนครับในเดือนนึงเนี่ยอยากจะให้เป็นโจทย์ของคุณครับอาจจะซื้ออีบุ๊กหรือ audio หรือหนังสือเล่มเล็กๆเนี่ยราคาที่ไม่ได้แพงมากมาอ่านหน่อยหรือคอร์สออนไลน์บางคอร์สที่มีประโยชน์เนี่ยมาเรียนหน่อย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับมันทำไมถึงสำคัญนะครับบางคนบอกซื้อหนังสือมีแต่เสียเงินจะได้อะไร สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือมนุษย์ไม่ไว้ใจตัวเองครับ การไว้ใจตัวเองและการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเองครับเขาบอกว่าอะไรอะไรก็ไม่ยั่งยืนครับนอกจากสิ่งที่เรารู้ เพราะสิ่งที่เรารู้มันอยู่ในตัวไหนครับ อยู่ในตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยกระปุกออมเงินตัวนี้นะครับไม่จำกัดการออมเช่นเดียวกันไม่ fix เปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกัน แต่ให้คุณถ้าเกิดว่าคุณมีเงินเป็นรายเดือนหั่นออกมา สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมาออมนะครับแต่ถ้าคุณมีเงินเป็นรายวันหยอดวันละ สิบ ยี่สิบ บาทก็ได้ครับหรือวันละ สิบ บาทขั้นต่ำครับแล้วพอถึงสิ้นเดือนอาจจะมีเงินที่ สามร้อย บาท คุณซื้อหนังสือหนึ่งเล่มแล้วมาอ่าน แล้วพัฒนาอ่านสมองให้กับตัวเอง คนลองดูเถอะครับ ถ้าคุณพัฒนาตัวเองได้ทุกๆเดือนนะครับ สิบสอง เดือนคุณจะโตขึ้นเพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ และแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณทำมันอีกในปีที่สอง คุณก็จะโตเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนรวยรวยเอารวยเอา เพราะว่าเขาเติมอาหารสมองให้กับตัวเองเสมอ แต่แน่นอนครับ เมื่อเติมเสร็จแล้ว อ่านหนังสือเสร็จแล้ว เรียนคอร์สออนไลน์เสร็จแล้ว อย่าลืมเอาไปลงมือทำด้วยนะครับ นั่นคือ choice สำคัญที่จะทำให้คุณมีเงินครับ ใครชอบนะครับ และใครทำได้พิมพ์ทำได้มาเลยนะครับสำหรับกระปุกลงทุนในการศึกษาครับ ไม่จำกัดจำนวนนะครับ โอปป้าอิสาน สวัสดีครับ